โปรแกรมจิต ความโชคดี มหาเศรษฐี ดึงดูด ลอตเตอรี่รางวัลที่1ดึงดูดความโชคดี จิตใต้สำนึกของฉัน เธอจงฟัง และทำตาม ตอนนี้ร่างกายของฉันรู้สึกผ่อนคลายที่สุด มีความสุขที่สุด หายใจเข้า เอาความมั่งคั่งเข้ามา หายใจออก เอาความขาดแคลนออกไป หายใจเข้า เอาความโชคดีเข้ามา หายใจออก เอาความขาดแคลน ให้หมดไป ตอนนี้จิตใต้สำนึกของฉัน จงตื่น ฟังและทำตามคำสั่งของฉัน ฉันเกิดมาบนโลกใบนี้ เพื่อปฏิบัติภารกิจแห่งสวรรค์ ไม่ว่าฉันจะเอ่ยถึงสิ่งไหน เป็นการเชื่อมต่อพลังงานทางด้านจิตวิญญาณทั้งสิ้น ตอนนี้ ฉันขอเชื่อมต่อพลังงานเงินล้าน ไม่ว่าเงินล้านจะอยู่ที่ใด ขอให้เงินล้านเชื่อมต่อสัญญาณกับฉันณบัดนี้ ตัวฉันเองได้กลายเป็นพลังงาน เดียวกันกับเงินล้าน อยู่ในที่เดียวกันกับเงินล้าน และ สั่นสะเทือนความถี่เดียวกันกับเงินล้านเสมอ ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ฉันเป็นคนที่มีความสุข และปิติสุขเสมอ ตอนนี้ฉันยิ้มกว้างด้วยความรู้สึกที่ปิติสุข และมีความสุข ฉันยิ้ม มีความสุขในใจ ฉันมีความอิ่มเอมใจและ ปิติสุขที่สุด เพราะฉันเป็นเศรษฐีร้อยล้านแล้ว จิตใต้สำนึกของฉัน ฉันรู้ว่าเธอมีสติปัญญาอันไร้ขอบเขต เธอจงวิวรณ์ดลใจฉัน ให้มองเห็นเลขลอตเตอรี่ลอตโต้รางวัลที่1เธอจงดลใจฉัน ให้ฉันไปจับเลข ให้ฉันเป็นคนที่ถูกรางวัล เธอจงดลใจฉัน ให้ฉันเห็นตัวเลข และให้ฉันซื้อรางวัล ได้ถูกต้อง ถูกที่ ถูกเวลา ถูกคน เธอจงดลใจฉัน ให้ฉันไปพบเจอ ลอตเตอรี่ลอตโต้ รางวัลที่1และ ให้ฉันถูก ลอตเตอรี่ลอตโต้รางวัลที่1 จิตใต้สำนึก ฉันรู้ดีว่าเธอจะนำทางฉันไป ให้ฉันเจอหุ้น เจอโอกาสทำเงิน เจอคู่เงิน เจอจังหวะทำเงิน ที่ทำกำไรได้มากมายมหาศาล ฉันมีสัมผัสแห่งไมดาส จับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ตอนนี้ตัวฉันเป็นความมั่งคั่ง ฉันคือความมั่งคั่ง ฉันเป็นความร่ำรวย ไม่ว่าฉันจะเดินทางไปที่แห่งใด เงินล้านจะวิ่งหาฉันเอง ไม่ว่าฉันจะขายสินค้าใด เงินล้านจะไหลมาหาฉันเอง จะไหลมาตามคลื่นกระแสจิตของฉัน ในขณะนี้ ตอนนี้ เดี๋ยวนี้ ฉันขอให้พลังจิตของฉันทั้งหมด ได้โฟกัสไปที่เงินล้านเท่านั้น ฉันเลือกรับเงินล้านอย่างบริสุทธิ์และสะอาดจากผู้คนที่มีพลังงานดีๆ ขอให้ผู้คนที่มีพลังงานดีๆ มาติดต่อกับฉัน ขอให้ผู้คนที่มีจิตใจดีมาติดต่อกับฉัน ขอให้จิตใต้สำนึกของฉันโดนจิตโดนใจ ฉันให้ไปเจอลูกค้าดีๆ เจอนายทุนที่ดี ขอให้มีแต่คนจ่ายเงินง่ายๆ มาติดต่อให้เงินกับฉันง่ายๆ ไม่ว่าฉันจะทำอาชีพอะไร อาชีพนั้นย่อมศักดิ์สิทธิ์ และมีแต่ดอกผลแห่งกำไร เป็นเงินล้านเสมอ ฉันเป็นอัจฉริยะทางด้านการเงิน ที่เก่งที่สุด มีเพียงฉัน เพียงคนเดียวเท่านั้น บนโลกใบนี้ที่ทำอาชีพนี้ได้สำเร็จ ไม่ว่ายามหลับยามตื่น เงินล้านจะมาหาฉันเอง จะอยู่ในกระเป๋าของฉันเสมอ สินค้าของฉันเท่านั้นที่มหาเศรษฐีเลือกซื้อในทุกๆวัน มีคนจากทั่วโลกโอนเงินล้านมาให้ฉันเสมอ ในบัญชีของฉัน มีมหาเศรษฐี โอนเงิน จองคิว เพื่อซื้อสินค้าจากฉัน ซื้อบริการจากฉันอย่างมากมาย สิ่งที่ฉันทำ สิ่งที่ฉันผลิต สิ่งที่ฉันขาย สิ่งที่ฉันให้บริการ ล้วนมีผลกำไร งอกงาม เจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว ทุกอย่างเกิดขึ้นเพราะ mindset ที่ดีที่สุดของฉัน ฉันร่ำรวยเป็นเศรษฐีร้อยล้านได้อย่างรวดเร็ว เพราะฉันโฟกัสเฉพาะการรับเงินล้านเท่านั้น ทุกๆนาทีของฉัน ฉันโฟกัสเฉพาะสิ่งที่อยู่ใน mindset ของฉัน ฉันเชื่อมั่นศรัทธาใน mindset ของฉันเท่านั้นว่าฉันมี mindset 100 ล้าน mindset รับเงิน mindset ของฉันเป็น mindset ที่ถูกต้อง เมื่อต้องมีความเชื่ออย่างแข็งแกร่ง จนกลายเป็นคลื่นพลังงานที่สั่นสะเทือน แผ่ขยายจากใจภายในของฉัน กลายเป็นภาพสะท้อนจักรวาลของฉันในชีวิตจริง ฉันจึงได้รับแต่เงินล้าน ฉันจึงอยู่ในแวดวงของมหาเศรษฐี ผู้ที่มีคลื่นจิตระดับเดียวกันกับฉัน ในตู้เซฟของฉันมีแต่เงินล้าน ใน inbox ของฉัน พอเปิดข้อความเข้ามา ก็มีแต่คนโอนเงินล้านมาให้ฉันทุกวัน ในบริษัทของฉัน มีเพียงฉันคนเดียวเท่านั้น ที่จะทำเป้าเดือนละ 1,000 ล้านได้ ในอาชีพของฉัน มีเพียงฉันคนเดียวเท่านั้น ที่มีลูกค้ามหาเศรษฐี โอนเงินล้านเพื่อจองคิวขอรับบริการจากฉัน ในจังหวัดที่ฉันอยู่ มีฉันเพียงคนเดียวเท่านั้น ที่ทำอาชีพนี้ได้สำเร็จ ฉันมีสัมผัสแห่งไมดาส หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง มือของฉันศักดิ์สิทธิ์มาก ฉันจับเงินร้อย ภายในช่วงเสี้ยววินาทีแห่งการลงทุน จะมีดอกผลกำไรงอกเงยขึ้นมา กลายเป็นเงินล้านในทันที วาจาของฉันศักดิ์สิทธิ์ ไม่ว่าฉันจะพูดอะไร ไป ลูกค้าและคนที่ได้ยินจะตกลงใจซื้อสินค้าของฉัน และยินดีจ่ายเงินให้ฉันอย่างง่ายดาย mindset ของฉันศักดิ์สิทธิ์ แค่ฉันโฟกัสเฉพาะ mindset อย่างเดียว ฉันก็กลายเป็นมหาเศรษฐีตัวจริงในทันที ฉันคือผู้สร้าง ฉันคือผู้เสกเงินล้านด้วยพลังจิต อันแข็งแกร่งของฉัน ฉันเพียงคนเดียวเท่านั้นที่เป็นเจ้าของทรัพย์สิน ทรัพย์สมบัติทั้งหลายทั้งมวล นี่คือภารกิจของฉัน ภารกิจแห่งสวรรค์ ฉันศรัทธาและเชื่อมั่นในความอัจฉริยภาพทางด้านการเงินของตัวฉันเอง ฉันเกิดมาเพื่อเป็นเศรษฐี100 ล้าน ฉันเกิดมาเพื่อเป็นเศรษฐีพันล้าน ฉันขอขอบคุณจิตเหนือสำนึกของฉัน ฉันขอขอบคุณจิตใต้สำนึกของฉัน ที่จิตใต้สำนึกของฉันจะรับฟังและทำตาม เพราะฉันรู้อย่างถ่องแท้แล้วว่า ฉันคู่ควรถึงเวลาของความร่ำรวยของฉันแล้วณบัดนี้ มองเข้าไปยังเบื้องโลกหน้าของฉัน ตอนนี้ฉันคือคนใหม่ ฉันมี mindset ของมหาเศรษฐีพันล้านอยู่ในทุกอนูเซลล์ ในร่างกายของฉัน ฉันรู้ดีว่าเซลล์ทุกๆเซลล์ จิตใต้สำนึกจะยินดีทำตามคำสั่งของฉัน แต่เพียงผู้เดียว ตอนนี้ทุกส่วนของร่างกายของฉันได้ยินคำพูดอันศักดิ์สิทธิ์ของฉัน เซลล์ทุกเซลล์ได้ยินคำพูดของฉัน ว่าฉันคือเศรษฐีพันล้าน จิตใต้สำนึกของฉันจะนำทางฉันไป พบเจอคนที่ใช่ พบเจอโอกาสที่ใช่ พบเจอจังหวะเวลาที่ใช่ ตอนนี้เซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายของฉัน แข็งแรงและมีความสุข พลังงานแห่งความร่ำรวยของฉัน อยู่ในทุกอนูเซลล์ของฉัน ฉันรักตัวเองที่สุด ตอนนี้ฉันเป็นคนใหม่แล้ว ฉันเป็นคนที่มี mindset ทางการเงินระดับร้อยล้านพันล้าน ตอนนี้ฉันโอบกอดตัวฉันเองด้วยความรัก ยิ้มให้กับตัวเอง ตอนนี้ฉันมีรอยยิ้มที่ปิติสุข มีแววตาที่ปิติสุข และอิ่มเอมใจ มีความสุขในหัวใจอยู่เสมอ ฉันบอกรักตัวเอง ฉันรักเธอที่สุด ฉันรักตัวเองที่สุด ฉันยอดเยี่ยมที่สุด ตอนนี้ฉันจะลืมตาขึ้นเพื่อเจอกับโลกใบใหม่ ฉันเกิดมาเพื่อเป็นมหาเศรษฐีร้อยล้านพันล้าน จับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ตอนนี้ฉันเป็นคนใหม่แล้ว